เล่นยังไงก็ได้ ให้เหนียวบอร์ด
MC Blingtron พบกับ Jaina
รีวิว skin โวตอนอุ้ย skin โวตอนยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะน้องฟิวไว้พรุ่งนี้ได้
โดนหาที่เองนะ
MC Blingtron in the house.
ไหม อันเนี้ยเล่นยังไงก็ได้ให้เหนียวบอร์ด get ป่ะ ไอตัวนี้ดีนะเนี่ยแต่ว่าต้องใช้มาไอตัวนี้ไม่เก็บนะไอตัวนี้มันไอนี่นานนะครับอันนี้เก็บเนาะ เสกเหล็กจากกองเศษเหล็กนี่คือเก่งมากนะ อันนี้โอกาสฟอร์ดได้ฟอร์ดนะฟอร์ดได้ฟอร์ด มันฟอร์ดอีกแล้วอันนี้เป็นยิง3 2ทีใช่ไหม ไอ้ต้องดูดีๆนะมันมีหลายอันนะ อันนี้คืนสีม่วงคือคืนชีพสีเขียวจะมี2เขียวด้วยนะมันมีเขียวซ่อนตัวกับเขียวพิษมั้ง แล้วก็อันนี้จู่โจม มันฟอร์ดไปแล้ว3ยิง2จังหวะถูกปะมันจะยิงเปิดแล้วก็ปักใส่เราถูกปะ
อย่าช้า
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดหน้าถูกปะเปิดหน้าเราแล้วไอ้นี่เดี๋ยวเธอหน้าเราตีแล้วซ่อนอีก turn หนึ่ง ให้เขาแก้ยาก พยายามเล่นเหนียวเล่นให้เหนียวเหนียวบอร์ดไว้จนกว่าจะได้ก๊อปนะ
จงอาบแสงเรืองรองของข้า
เขาฟอร์ด3ไปแล้วถูกปะเขาฟอร์ด3ไปแล้วแล้วก็มียิง1ยิง2 2ใบบนมือแปลว่าเขาแกะเราง่ายมากนะ เขา discover หา
เวลาจะหมดแล้ว
ทีนี้เราต้องฟอร์ดให้ได้นะเราต้องฟอร์ด เราต้องฟอร์ดก่อน ฟอร์ดเสร็จแล้วนะครับคืนชีพก๊อปได้นะเราตีเรานี่ก่อนเราใส่คืนชีพก่อน ปึ๊บ แล้วก็ตี แล้วก็ซ่อน นี่ก็จะไม่มีเป้าต้องแบบเล่นหาเวทที่มันแบบไม่เล็งเป้าอ่ะ เห็นปะมันไอ้นี่ไม่ได้มันแก้ไม่ได้เว้ย ความเหี้ยคือมันแก้ไม่ได้อุ้ยโวตอนมาว่ะอย่างเงี้ยเขาต้องแก้เรา2ตัวเลยใช่ป่ะคอยโวตอนเราเลือกพลัง
เดี๋ยวนะ ขอข้าคิดแป๊บ
2 1ดิว4บวก3กันเวทบวก3กันเวทนี่คือนรกแตกเลยนะเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องคอยก่อนนะคอย แล้วปาดโชะ เราจะขึ้นมือถูกไหมแล้วก็นี้
พลังของไททันในกำมือข้า
เหนียวบอดแล้วก็กดพลังมาบวก3กันเวท
เสร็จแล้ว
นี่คือแก้ยากเหี้ยๆเลยนะแล้วเดี๋ยวเธอหน้ารวมร่างเรียบร้อยน้ำลายยืด อันนี้เราก็ความสามารถก็คือ
เล่นใบนั้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ อ๋อติดฟรีก็คือไม่ได้เหรอ
เล่นใบนั้นไม่ได้
เอ้าทำไมไม่บอกอ่ะ
แยกส่วนของเล่นสนุกกว่ากันเยอะ
โอเคได้โล่ศักดิ์สิทธิ์มาเติมดีมาก แล้วก็เชื่อม
TYTON
เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จสิ้น
ผ่าน สบายสบาย เชื่อมเรียกว่าสายเชื่อม
เราผงาดใต้แสงตะวันอันอบอุ่น
เชื่อม นี่มันกุ้งทรงพลังถ้ากุ้งเนี่ยจะแพ้อย่างเดียวคืออะไรรู้ป่ะกุ้งแพ้แค่คิวมองเกอร์อย่างเดียวนะถ้าสมมติว่าเราโดนคิวมองเกอร์มาตายเลย ไอตัวแยกร่างนี่โกงจัดใช่โกงจริงๆเขาต้อง trade ตัวนี้ฆ่านะไม่งั้นเราจะไอ้นี่ไปอีก
เวลาจะหมดแล้ว
เทค armor ได้ครับอ๋อโอเค นี่ไงมันยัดหน้ามันไม่สนใจเฮียอะไรแล้ว กูไม่เอาไม่เล่นกับมึงแล้วนี่แน่
เจ้าชนะแล้ว
เจอในไหนมี list ครับมีเดี๋ยวเอาให้นะครับเป็นไงลุกเล่นง่ายปะ จำไว้เล่นยังไงก็ได้ให้เหนียวบอร์ด สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับเพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับมีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับอย่าลืมมาสนับสนุนพี่สรด้วยนะจ๊ะมึง
MC Blingtron พบกับเจน่า
ใช้กาวอะไรครับ กาวอะไรคืออะไรอะงง
โดนหาที่เองนะ
อ๋อเหนียวบอลเหรอ
MC Blingtron in the house.
อันนี้เราเก็บใบนี้นะจากกองเศษเหล็กนี่เก็บนะ โอเค gear shift นี่ดีมากนะ โอ้แต่ว่า gear shift ตอนนี้เล่นไม่ได้เพราะว่าติด ใบนี้ อาจจะต้องทำเหนียวบอร์ดก่อนพี่อาจจะทิ้งหมดเลยนะ gear shift ใบนี้ทิ้งไปเลยนะครับ
เสร็จแล้ว
เพราะว่าถึงแม้จะมีตัวใหญ่แต่ไม่มีเหนียวบอร์ดก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเขาเคลียร์ได้คือแพ้เลยถูกต้องครับ นั้นเราต้องพยายามไม่ให้โดนเคลียร์ได้ง่ายนะครับไม่ให้โดนเคลียร์ได้โดยง่ายนะฮะ3หน้า trade ได้นะก็เล่นอันนี้ก่อน อันนี้เขาจะเคลียร์ไม่หมดเพราะว่า2มานานถ้ายกเว้นจะเคลียร์ได้อย่างเดียวก็คือต้องคอยมาจับแล้วก็เดี๋ยวนี้ไว้ปาดชิงใบนี้มันช่วยให้เราชิง tempo ได้ดีนะครับ deck มันถูกดีไซน์มาเพื่อให้ชิงบอร์ดให้ได้นะครับ deck นี้ควรครับมีเมลอนก่อนหรือโวตรอนก่อนครับชอบโวตรอนก่อนเพราะว่า ถึงแม้ว่ามีมิลอนน่ะมันจะให้ของเยอะนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าของมันสุ่มแล้วมันก็บางทีมันก็ไอ
เวลาจะหมดแล้ว
พึ่งไม่ได้เทากับโวตรอน
จงอาบแสง่เรืองรองของข้า
คือโวตรอนน่ะเราเลือกได้เลยว่าเราจะใช้เอฟเฟกต์อะไร get ป่ะ อย่างเจอ mage เนี้ยเรากันเวทเลยไม่ต้องแบบมันต้องมานั่งเดา อันนี้เรา trade ตัวนี้เนาะ ถูกไหมฉะนั้นเราต้องยอมปาดตัวนี้เราต้องยอมปาดตัวนี้ ปึ๊บ เราก็เล่น คองก็ลอ ให้มันได้ตรงนี้มา เหนียวไปเลยแล้วคืนชีพโอเคอย่างนี้ดีอย่างนี้คือโอเค อย่างนี้คือโอเค เล่นให้แก้ยากเงี้ยเขามียิง2 ping 1ก็เป็นแค่3 damage ถูกป่ะเมื่อกี้ถ้าเราตัวเนี้ยไป trade value เขาอะ1คือเรา miss 6 damage 2คือมันจะเคลียร์ตัวนี้ได้ง่ายต้องทำให้เขาเคลียร์ยาก2ยิงเนี่ยต้องแบบเสีย2จังหวะเห็นไหมพอเขามาเคลียร์ปุ๊บเราจะได้ทำอย่างอื่นโอ้โหติด curse ด้วย <laughs> ติด curse ซะด้วย เห็นไหมเขาต้องพยายามแบบพยายามปาดเคลียร์ทั้งหมดทั้งมวลอะไรเงี้ย เราเปิดม่านชมจันทร์ได้นะ เปิดแล้วดูว่ามีอะไร วายุพิโรธ ใส่คืนชีพก่อนนะเดี๋ยวอันนี้เราใส่พร้อมกัน เนี่ยไปเกิดเดี๋ยวนะน่าจะใส่อีกใบหนึ่งเลยเป็น3 turn หน้าเราเป็นคู่นี้ไปหมดเลยถูกไหม turn นี้เล่นอย่างนี้ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเกิดใหม่มันจะเป็น DY Shield ซึ่งมันแก้ยากนะครับโอดินวอริเออร์ดูเหมือนเก่ง
ความเป็นจริง สอดประสาน
อุ๊ย โอเคเราเสริมกำลังตรงนี้ได้นะ อุ้ยฟอร์ดเทอร์นี้เราเคลียร์แบบเบิ้ลนี่ก่อนแล้วเราฟอร์ส ซ่อนซ่อน <laughs> ซ่อนกลิ่นซ่อนกลิ่น อาราบาย ดีสุดคืออาราบาย ถ้า Discover มีโอกาสที่จะเจอซ่อนแต่ว่าโอกาสน้อยมากฉะนั้นเราอาจจะฟอร์ดแล้วก็บึ้มไอ้นี่ไปเลย ให้เขาเกียร์ยาก
คำนวณหาทางเลือกที่ดีที่สุด
T1T4N ใกล้สุดสิ้น
สบายสบาย <laughs> โอ้ยมันก๊อปได้นี่หว่าลืม โอ้ไม่สบายแล้ว อย่างนี้ไม่สบายแล้ว โอ้อย่างนี้ไม่ดีเลย อย่างนี้ไม่ดีแล้ว
ความเป็นจริง สอดประสาน
แต่ว่าเขาโดนดอกเดียวล้ม ของเขาโดนดอกเดียวล้ม แต่ของเราไม่ล้ม Discover ก่อน
ร่างจากคนทำงานเกินความคาดหมาย 1,000%
สบายซื้อแพ็คไททันล่วงหน้าไม่ทันพอเล่นได้ดิเล่นได้ดิตอนนี้มีแพ็ค22 2เจนอ่ะก็ยังพอแบบพอทำนาวได้นะครับ อะไรอ่ะ สบายสบายอยู่แล้ว
แยกส่วนของเล่นสนุกกว่ากันเยอะ
เสียงอีก เหนือกว่า
อะไรเล่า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  <laughs> อะไรเล่าเห็นป่ะใบเนี้ยบางทีมันได้สุ่มของที่มันแบบเราไม่ต้องการอ่ะถูกป่ะแต่ถ้าเป็นโวตรอนเมื่อกี้เราเลือกเลยว่าเราอยากได้อะไร